ผลงานของมื้อนี้พี่น้อง ร้อยสี่สิบห้ากิโล ราคาสิจักบาทเนาะ
หกสิบประจักมันนี่
<laughs> ได้หลายกว่ารอบที่แล้วพี่น้องได้หลายกว่ารอบที่แล้ว ยกโป้ให้ผลงานเจ้าของแหน่พ่อเต้ย เยี่ยม
แต่ว่าเมื่อยพี่น้อง
<laughs> เมื่อยก็สู้เมื่อยก็สู้คือเก่า สู้ไปพี่น้อง แต่ละปีแต่ละเดือน จ้างก็บ่ได้จ้างเก็บเองสองเท่าพี่น้อง ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องขอบคุณทุกหม่องบ่อน เก็บพริกแดงสองเท่าร้อยสี่สิบห้ากิโลเก็บเองพี่น้อง